สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ หนึ่ง ปี สองพันหกสิบหก นะครับ เครดิตโจทย์จากในเว็บไซต์สอวนนะครับ โจทย์ให้ข้อมูลมาว่า มีจุดอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมจำนวน n จุด โดยที่ n เนี่ยมีค่ามากกว่าเท่ากับ สอง กำหนดสีจุดแต่ละจุดเป็นสีแดงหรือว่าสีดำครับ โดยเป็นสีใดสีหนึ่งเพียงสีเดียว ลากเส้นเชื่อมต่อระหว่างจุดสองจุดใดๆ บนเส้นรอบวงที่มีสีต่างกันครับ ก็คือ ลากระหว่างจุดแดงกับดำนะครับ ไม่ลากแดงแดง ไม่ลากดำดำเนาะสำหรับ k ที่มีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง n นะครับ ให้ nk แทนจำนวนเส้นเชื่อมที่ลากเมื่อมีจุดสีดำบนเส้นรอบวงของวงกลมจำนวน k จุดครับ พบว่า nm เท่ากับ nm บวกหนึ่ง โดยมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ สำหรับ m บางตัวที่เออมีค่าเป็นสมาชิกอยู่ระหว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง n ลบหนึ่งนะครับ โจทย์ให้หาว่า n เนี่ยก็คือจำนวนจุดบนเส้นรอบวงกลมเนี่ยครับ n จุดเนี่ยมีทั้งหมดกี่จุดนะครับ ใครที่ลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์เราอาจจะสามารถวาดรูปคร่าวๆ เพื่อเห็นภาพมากขึ้นนิดนึงนะครับ ความจริงจำนวนจุดของสีดำกับสีแดงเราอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ แต่ด้วยความที่เเราไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่จุด เราก็ลองวาดคร่าวๆประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ซึ่งโจทย์บอกว่ามีจำนวนจุดทั้งหมด n จุดนะครับ ทีนี้ในการลากเส้นนะครับจำนวนเส้นเชื่อมระหว่างจุดดำกับแดงนะครับ ก็คืออย่างถ้าสมมติว่ามีเส้นสีดำอย่างอย่างอันนี้รูปนี้มีทั้งหมดแค่ สาม จุดนะครับ ลากเส้นสีดำกับแดงเนี่ยได้ หนึ่ง วิธี สอง วิธีนะครับเส้นสีดำแต่ละอันสามารถลากเส้นไปหาเส้นสีแดงได้ สอง วิธีนะครับ จุดนี้ลากได้ สอง แบบแล้วนะครับ จุดนี้ก็ลากได้อีก สอง แบบเนาะแล้วก็จุดนี้ก็ลากได้อีก สอง แบบนะครับ ก็คือจำนวนเส้นที่ลากเชื่อมเนี่ยก็คือจะเป็นจำนวนจุดสีดำคูณจำนวนจุดสีแดงนั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือจะมีเออถ้าถ้ามีจุดสีดำเนี่ย k จุดนะครับ จะได้ว่ามีจุดสีแดงทั้งหมดเนี่ยเป็น n ลบ k จุดนะครับ ดังนั้น nk หรือว่าจำนวนเส้นเชื่อมเนี่ยก็คือเป็น k คูณกับ n ลบ k นั่นเอง ซึ่งจำนวนเส้นเชื่อมในที่นี้ก็คือพบว่าจะมี m บางตัวนะครับที่เออ n ตัวที่ m เท่ากับ n ตัวที่ m บวกหนึ่งนะครับ ดังนั้น ถ้าสมมติว่าลองแทนเป็นตัวแปร m ดูนะครับ จะกลายเป็นจำนวนเส้นเชื่อมเนี่ยกลายเป็น m คูณกับ n ลบ m นะครับ จะมีค่าเท่ากับ m บวกหนึ่งครับ คูณกับ n ลบกับ m บวกหนึ่งซึ่งในที่นี้ก็คือจะเท่ากับ เก้าสิบ นะครับ จุดสังเกตคือตัว เก้าสิบ นะครับ ความจริงมันสามารถแยกตัวประกอบในการคูณได้หลายแบบมากเลยนะครับ ด้วยความที่เออทั้ง m และ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่นะครับ โดยที่มากกว่าเท่ากับสองด้วยเนาะ เพราะว่าคือจำนวนจุดมันก็ต้องเป็นจำนวนนับที่นับได้นะครับ ดังนั้น เก้าสิบ เนี่ย เลข เก้าสิบ เนี่ยก็คือควรจะแยกตัวประกอบออกมาให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มบวกที่คูณกันนะครับ เอ่ออาจจะแยกออกมาเป็น สอง กับ สี่สิบห้า ก็ได้นะครับ แต่แบบนี้ก็จะกลายเป็น m บวกหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลายเป็น เลขเอ่อสามนะครับ แล้วก็เออเป็นเลข สามสิบ ซึ่งมันก็ไม่เข้ากันแล้วนะครับ หรืออาจจะเป็นอ่ะสมมุติว่า m เป็นสามนะครับ เอ่อ n ลบ m ก็จะกลายเป็น สามสิบ นะครับ จะกลายเป็น m บวกหนึ่งคือสี่นะครับ แล้วก็สี่คูณอะไรได้เก้าสิบที่เป็นจำนวนเต็มก็ไม่มีนะครับ ดังนั้นเออเลขที่ผมค่อยๆยกตัวอย่างนี้ก็จะไม่สอดคล้องเนาะ สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็จะมี m ตัวหนึ่งที่สอดคล้อง กับ เงื่อนไขทั้งคู่นี้เลยนะครับ ที่ทำให้คูณกันได้ เก้าสิบ นั่นก็คือเมื่อ m เป็นเก้านั่นเองนะครับ จะพบว่าเมื่อ m เท่ากับเก้าเนี่ย ก็จะกลายเป็นเก้านะครับ คูณกับสิบนั่นเอง ก็จะมีค่าเท่ากับ m บวกหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นสิบแทนนะครับ แล้วก็คูณกับเก้านั่นเองนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ย เอ่อ m บวกหนึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็น เลขสิบ นะครับ แล้วก็เอ่อสิบ ลบกับจำนวน n คือทั้งหมดเนี่ยมันคือสิบเก้านะครับในที่นี้ เพราะว่าเออ n ลบ n เป็นสิบแสดงว่า n มีค่าเป็นสิบเก้าตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบเก้านะครับ ลบกับสิบก็จะกลายเป็นเก้านั่นเองครับ ดังนั้นจำนวน m ที่สอดคล้องก็คือเก้านะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าค่าของ n ของข้อนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสิบเก้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น n ก็จะมีค่าเท่ากับ เป็น สิบ บวกกับเก้านะครับ ก็คือเอ่อจำนวนจุดสีดำบวกกับจำนวนจำนวนจุดสีแดงนะครับ ก็คือเป็นสิบเก้านั่นเอง นะครับ โอเคครับ ก็ข้อนี้อาจจะดูติดตัวแปรเยอะมากมายนะครับ ความจริงภายใต้ตัวแปรมันค่อนข้างหลอกเยอะพอสมควรนะครับ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้นะครับ ก็วันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ